โอ้โห แซง
ขณะนี้นักแข่งพร้อมแล้ว เริ่มไปเลย โอ้โห แต่ละคนไปแล้วครับผม โอ้โห ล้มกันระนาว โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ลีโอขึ้นต่อแล้ว ลีโอไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ลีโอแซงตั้นไปแล้ว โอ้โห ตั้นไปแล้ว เฮ้ย ยิ้มกันมาแล้ว ถ่ายกับน้อง โอ้โห เดี๋ยวกลับมา กลับมา มาเร็ว โอ้โห ขึ้นมา ไถมาแล้ว ไถมา เออ โอ้โห โอ้โห ล้มด้วยครับผม น้องๆ ก็ล้มนะครับ น้องๆ ลีโอล้มแล้วครับ น้องๆ โอ้ย เติ้ลมาแล้ว นุ่มนิ่มคือบ่เล่น นุ่มนิ่ม
กูไม่เคยท้อ กูไม่เคยรอ กูเดินตามฝันจนไม่หลับนอน แต่กูไม่รีบไม่ได้เร่งร้อน จากที่กูไม่ฟิตตอนนี้โคตรพร้อม
ไป แนวบอ แนวบอ ให้นัดซิกแซกแล้ว ให้นัดที่พัดลบรองเท้าเร็ว
เฮ้ย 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 ปีเมื่อกี้มันขึ้นมันดนตรีไทย ทำเป็นเก่ามากเดี๋ยวมึงได้จมตีนไง โถ่ไอ้หน้าหีก็พวกมึงหนีกันมา ใส่เสื้อโจ๊กเกอร์มึงควรไปศรีธัญญา
เว้ย วันบอเดินมาได้เพื่อจะฟาด
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same.